สวัสดีครับ พบกันช่องรายการเกษตรเชิงรุกนะครับ รายการที่พาพี่น้องเกษตรกรและท่านที่สนใจเกี่ยวกับการเกษตรประมงปศุสัตว์มีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มไปพร้อมกันนะครับ วันนี้เรา มาถ่ายเป็ดนะครับ อยู่ที่ฟาร์มของเราเองนะครับ ถ่ายเป็ดที่ฟาร์มของเราเองนะครับ เป็ดสาวนะครับ เป็ดสาวเป็ด ไข่อ่ากากีแคมเบลนะครับ นี่นะครับ ก็ จะมีไข่แล้วนะครับ ในรถเห็นไหมครับ นี่นะ ไข่ก็จะร่วงนะเพราะเราจับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเพราะไม่ไหวนี่นะครับ ก็เลยไม่ได้ปล่อยนะครับ ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เลยนะครับ เวลาเพิ่งจะยังไม่ถึงเจ็ดโมงนะครับ นี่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 นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้เราจะส่งพี่น้องสายอีสานแล้วก็ระยองนะครับ อ่า คือเป็ดอะ มันพร้อมไข่แล้วนะครับ ไข่มันร่วงแล้วนะครับ แต่เราเดินทางก็จะมีแบบไปชะงักกับท่านสักสองอาทิตย์ แล้วก็จะพุ่งปู๊ดขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ได้โปรดเข้าใจกันด้วยนะครับ ชุดนี้เราจะไป อ่าพนมไพร แล้วก็ อะไรอ่ะอ่าสุรินทร์ในเมืองนะครับ สุรินทร์ในเมือง แล้วก็ ลำปลายมาศแล้วบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็จะไปที่ อ่าสกลนครอะไรนะชานุมานบ้าที่ผมผมต้องดูในสมุดนะครับ แล้วก็ไปถึงบ้านแพงนะครับ แล้วอ่าอุดรบางส่วนนะครับ ที่เหลือก็จะไประยองอีกหนึ่งพันตัวนะครับ ระยองเพราะว่า อ่าตามที่เราได้นัดกับลูกค้าไว้นะครับ ก็จะเป็นเป็ดประมาณนี้นะครับ เป็ดสาวที่ที่มีไข่ร่วงแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะได้ก็โทรเข้ามาแล้วกันนะครับ เป็ดสวยๆนะครับ สวยมากเลยนะ สวยจริงๆนะ ไม่ใช่ผมพูดเล่นนะครับ ยังไงก็โทรเข้ามาแล้วกัน ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง แปด สอง หนึ่ง สอง หนึ่งอะเนาะ ท่านที่สนใจอยากจะได้เป็ดสาวพร้อมไข่หรือแล้วหรือเป็นเป็ดที่ อ่า กำลังจะไข่เนี่ยนะครับ ก็โทรเข้ามาแล้วกันเรามี เดือนนี้เราน่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก แปดพัน ตัวนะครับ แปดพัน ตัวนะครับ เดือนนี้ ก็ยังพอมีส่งพอมีเข้าฟาร์มให้ได้นะครับ ท่านที่สนใจก็ก็โทรเข้ามาแล้วกัน เพราะเรา พอมีแบ่งนะครับ พอมีแบ่งพอสมควรเลยแหละ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้เป็ดไอสาวพร้อมไข่เนาะ เอาเป็นว่าผมทำคลิปไม่ยาวนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องอ่ารีบเอาเป็ดขึ้นรถกลัว อ่าอากาศจะร้อนนะครับ เพราะว่าเราจะได้เดินทางอีกนะครับ อีกหลายที่เลยวันนี้นะครับ ยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณอ่า พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ อ่าหลายๆท่านที่ติดตามเราเข้ามา แล้วก็สั่งของจากในฟาร์มนะครับ สำหรับท่านที่อ่า ติดตามเราทางช่อง YouTube ยังไงก็ฝากไปกดติดตามที่เพจด้วยสำหรับท่านที่ติดตามที่เพจก็ฝากไปกดตามที่ช่อง YouTube ด้วยอ่าเราจะมีของแจกนะครับกำลังนึกอยู่ตอนนี้นะครับกำลังนึกกำลังออกแบบอยู่ว่าจะเอาอะไรนะครับ เราจะให้อ่า ท่าน อ่า เหมือนกับแชร์ให้นะครับแชร์ทัก อย่างละแชร์สองแชร์อะไรอย่างเงี้ยทั้งเพจทั้งอ่า Facebook คณะกฎกติกาเท่านี้แล้วก็ให้แคปมาให้ดูนะครับแล้วเราก็จะส่งของให้ท่านฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับอันนี้เรา เรานึกว่าเรา เหมือนกับอยากจะทำอะไรที่แบบอ่าให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามเรานะครับก็เลยอยากจะแจก อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอดูก่อนขอปรึกษาทีมงานก่อนว่าจะเอาอะไรดีนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ขอทำงานก่อนเนาะท่านที่ดูจนจบก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนอีกแล้วนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพท่านด้วยนะครับ ไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ